หากคุณกำลังมองหาระบบ ERP ที่ใช้งานบน Cloud และช่วยให้คุณสามารถตรวจสอบทุกกระบวนการทำงานของคุณได้ทุกที่ ทุกเวลา ทุกอุปกรณ์ ERP on Cloud คือคำตอบของคุณ NetSuite บริษัทแรกของโลกที่พัฒนาระบบ ERP บน Cloud ให้ใช้งานและสามารถประมวลผลผ่านอินเทอร์เน็ตเบราว์เซอร์จากที่ไหนก็ได้ ต่อมาบริษัท Oracle ซึ่งเป็นบริษัทซอฟต์แวร์ที่มีระบบจัดการฐานข้อมูลยักษ์ใหญ่ ได้ควบรวมกิจการ NetSuite เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจ และให้บริการซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า OracleNetSuite ซึ่งเป็นโปรแกรม ERP แรกของโลกที่สามารถบริหารธุรกิจบน Cloud ได้ 100% โปรแกรม Oracle NetSuite จะทำให้การทำงานของคุณง่ายขึ้น เพียงแค่มีอินเทอร์เน็ตทำให้คุณไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายจำนวนมากในการติดตั้ง และดูแลเซิร์ฟเวอร์เองภายในองค์กร หากเกิดเหตุไม่คาดคิด คุณจะมั่นใจได้ว่าข้อมูลทั้งหมดจะยังอยู่ครบถ้วน เพราะข้อมูลของคุณจะถูกอัปเดตและบันทึกอยู่ตลอดเวลา ในศูนย์ข้อมูล Data Center หลายแห่งทั่วโลกทำให้คุณหมดกังวลเรื่องความปลอดภัยของข้อมูล ด้วยมาตรฐานระดับสากล ในการดูแลและเฝ้าระวังการโจมตีทางไซเบอร์ และไม่ว่าโปรแกรมจะปรับเปลี่ยนเวอร์ชันให้ทันสมัยบ่อยแค่ไหน คุณจะไม่พลาดการใช้งานบนโปรแกรมที่เป็นเวอร์ชันล่าสุดอยู่เสมอ Oracle NetSuite เป็นโปรแกรมที่ใช้งานง่าย และมีความยืดหยุ่นสูง สามารถใช้งานได้กับธุรกิจทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจค้าปลีก ธุรกิจบริการ ธุรกิจการผลิต หรือธุรกิจอื่น ๆ นอกจากนี้โปรแกรม Oracle NetSuite จะช่วยลดภาระงานเอกสาร แก้ปัญหาการทำงานที่ไม่เป็นระบบ ให้คุณสามารถบริหารจัดการทรัพยากรองค์กรได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถเห็นรายงานต่างๆ รวมถึงมูลค่าและการเติบโตของธุรกิจได้อย่างเรียลไทม์เพื่อการตัดสินใจที่ดีที่สุด Humanica ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของเครื่องมือที่จะเข้ามาช่วยในการดำเนินธุรกิจให้ง่ายขึ้น จึงได้เข้าร่วมเป็น partner กับ Oracle NetSuite ในฐานะผู้ให้บริการติดตั้งโปรแกรม ERP Cloud ที่ดีที่สุดในโลก ปัจจุบัน Humanica มีประสบการณ์และความเชี่ยวชาญด้านการติดตั้งระบบ ERP มากกว่า 30 ปี ติดตั้งมาแล้วมากกว่า 300 ราย เราพัฒนาจนรู้วิธีการติดตั้งที่ดีที่สุด เพื่อให้ตอบโจทย์ความต้องการของธุรกิจทุกประเภท ให้คุณมั่นใจกับการติดตั้งระบบ ERP มาตรฐานสากลกับ Humanica โดยที่คุณไม่จำเป็นจะต้องมีแผนก IT ขนาดใหญ่ จะดีแค่ไหน ถ้าคุณมี partner ที่มีประสบการณ์ และความเชี่ยวชาญในการติดตั้งระบบ ERP ที่คอยให้คำปรึกษาและแนะนำแนวทางที่เหมาะสมที่สุด Humanica ยินดีเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยพัฒนาประสิทธิภาพธุรกิจของคุณ ให้เติบโตอย่างรวดเร็ว เพราะเราไม่ใช่แค่ผู้ให้บริการติดตั้งระบบ ERP แต่เราคือ partner ที่พร้อมให้คำปรึกษากับคุณในทุกๆด้าน เพื่อช่วยส่งเสริมและพัฒนาให้ธุรกิจของคุณเติบโตได้อย่างยั่งยืน